วันนี้ก็มาพบกับปายกกอกเหมือนเดิมนะคะโอ้ยมื้อเช้านี้ยังไม่ทันได้เสร็จนะคะ ตอนนี้ก็ มุงหลังคาไปได้เยอะแล้วนะคะ รู้ได้เยอะมากเลยนะคะ นี่นะคะ โอ้ได้เยอะแล้วเนาะ เขาถามหาช่างด้วยวันนี้ช่างไปไหนเขาบอก
ครับ
ช่างก็ห้องครัวนะคะนี่นะคะ นี่ก็จะเป็นพ่อปู่กับแม่ย่านะคะ มาช่วยตลอดเลยนะคะ
เอา ทำแบบบ้านๆเอาแล้วมันเดินมาเลย
นะคะ เขาก็จะทำแบบบ้านๆนะคะ ไม่เอาฮาหรูฮาหลานะคะ เอาแบบบ้านๆเนาะ อ๋อห้องครัวกับห้องน้ำนี่เท่ากันเลยเนาะ
ก็มันเป็นเลือกอยู่ แต่ท่านเด้อ
เคยเห็นไหมคะ ฝั่งนี้ไม่มีเสานะคะ เสาลอย <laughs> เสาลอยนะคะ เสาลอย
กินน้ำก่อน
นี่ค่ะ
แบบนี้ได้ตัว
ก็เมื่อเช้านี้ก็กำลังขุดเสานะคะ ขุดหลุมเสาเนาะ ตอนนี้ก็ได้ตอกได้อะไรเลือก
ดูอะไรมันเนาะ
เยอะแล้วนะคะ ก็ไปได้เยอะแล้วนะคะเนาะ เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะเป็นห้องครัวแล้วนะคะ
เออเรื่อง
อันนี้ก็จะเป็นตรงนี้น่าจะเป็นห้องน้ำนะคะ
เก้า
ตรงนี้
เอามา
ตรงนู้นน่าจะเป็นห้องครัวนะคะ
ตัด
ก็ทำแบบบ้านๆเด้อค่ะเด้อ
ป่า
ไม่ทำอะไรแบบใหญ่โตนะคะ ก็เอาไม้หลังเก่านะคะ มาทำ
ก็เชิงเดียวได้บ่
ห้องครัว ก็จะทำเป็น
ตรงนี้ผมมัน
เทพื้นทั้งหมดนี้เลยนะคะเนาะ ก็ไม่ได้ ทำไอ้ชั้นเดินขึ้นนะคะ ทำเป็นเทพื้นธรรมดาแม่นบ่เฮ้ย เทพื้นธรรมดานะคะ แต่ก็ต้องขนดินมาให้มันเต็มก่อนนะคะเนาะ แฟนหนูก็จะขนดินให้เต็มก่อนนะคะ นี่ค่ะแม่ย่าหนูก็พักผ่อนนะคะ นี่ค่ะ คุณแม่ย่าคนสวยหนูนะคะ เขามาทุกวันนะคะ มาช่วยปลากกอกทุกวันเลยนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปลายกกอกด้วยนะคะ เพราะว่า ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ห้องครัวก็เหลือแต่ขนดินมาให้เต็มพื้นนะคะ แล้วก็ เราก็จะเทพื้นกันนะคะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปลายกกอกนะคะ สวัสดีค่ะ